สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังผมอยู่ทุกวันนี้นะครับ ผมขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ก็ผมมีประเด็นข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับ เรามาดูกันที่สถานการณ์ที่ในพม่านะครับ จะเป็นยังไงมียังไง ก็เราไปดูกันนะครับ ที่สถานการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะว่าที่กบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้นสงสัยยังไม่เข็ดที่ทัพแตกแล้วนะครับ ต้องหนีเข้าไปขอทานอยู่ที่ยูนนานนะครับ ว่านไล่ชาเลิศสยานตั้ง30กว่าคนนะครับ ไล่จับแทบไม่ไหวเฉพาะ ไล่จับศพเผาก็3 วันเต็มๆแล้วนะครับ คราวนี้ได้ข่าวว่าได้รับคำสั่งมา ต้องเอาคืนฐานทัพที่อรปุนคืนให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับ ถึงได้ขนกันมาแทบหมดทัพ แบบนี้ทั้งทัพที่557788สงสัยคงหมดทัพแล้ว คราวนี้ทาง KIA ก็ ไล่เต็มพร้อมแล้วนะครับ ไม่ว่าหัวปีหรือ RPG เป็นต่างๆนะครับ ที่เต็มพร้อมไว้นะครับไว้ต้อนรับ พวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่ทราบว่าต้องการจะรับอะไรดีนะครับ ก็ หัวปีหรือ RPG หรือปืนกลนะครับ หรือสไนเปอร์นะครับ เพราะว่าทาง KIA ก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ แต่ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เรื่องอาหารการกินสำหรับทหาร KIA นะครับ เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอรับต้อนกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทางสู้รบนั้น เกิดขึ้นทุกวันนะครับ มีทุกวันนะครับ ทหาร KIA ก็ไล่จัดการให้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ถูกทหาร KIA จัดการกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้นเสียชีวิตไปหลายคนนะครับ ที่เมืองมินตัดนะครับบลปูนนะครับ ที่กบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้น จะต้องการเอาคืนนะครับ จะต้องการเอาคืนทัพที่เสียไปบลปูนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นมาอย่างมากมาย นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ทหาร KIA ก็เตรียมพร้อมนะครับ ไม่ว่า RPG ปืนกลต่างๆ นานานะครับ ก็ที่เป็นชาวบ้านก็เป็นข่าวให้ KIA อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าว่ากบฏนั้นจะมาเมื่อใดตอนไหน หรือจะถึงเมื่อไหร่ก็เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วที่เมืองหลองานคาพวกกบฏใช้ปืนได้ยิงแบบไม่มีตานะครับยิงมั่วไปหมดเลยนะครับจนไปถูกกรมโยธาถูกไฟไหม้และ สะพานที่ชาวบ้านสัญจรไปมาโดนระเบิด เสียหายไปหมดนะครับ กบฏมินออนไลน์นั้นทำทุกวิธีทางนะครับที่จะเอาชนะประชาชนหรือชาวบ้านให้ได้นะครับ แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีนะครับเพราะว่าทางกบฏมินออนไลน์หรือทางพม่านั้นที่ในเขตพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNU นะครับกองพลที่ 5 ที่รัฐมอญได้มีการลักยิงพวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่า เนื่องจากเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วกว่าของพวกกบฏมินออนไลน์นะครับแต่ได้เข้ามาติด กับหลักของ KNU เมื่อในเวลา 3 ทุ่ม โดยประมาณ มีทั้งหมด 31 คน หนึ่งในนั้นมีผู้กำกับ การอยู่ด้วยจึงได้ยอมจำนนโดย KNU ไม่ต้องเสียกระสุนสักนัดไม่ต้องเสียกระสุนสักนัดไม่มีทหารบาดเจ็บ ร่วมตายสักคนสุดยอดจริงๆครับ ทหารพม่าคงหนักใจแล้วนะครับไม่เบานะครับเหตุการณ์รัฐกยา ประชาชนใน ที่รัฐกยาประชาชนในนามกองกำลัง PDF กองกำลังป้องกันตนเองของชาวบ้านบุกโจมตีป้อมตำรวจพม่าและจุดไฟเผาไฟไหม้เสียหายทั้งหมด นะครับ แล้วอาวุธที่ใช้ มีตั้งแต่ปืนแก๊ปกับ ปืนประจำกายทหารพม่าที่ยึดมาได้นะครับ และในช่วง หัวค่ำของในวันนี้มีเหตุการณ์ลอบวางระเบิดขึ้นในเมืองหลวงรัฐฉานเมืองตองจีในช่วงเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้นะครับถ้าว่าความเสียหายต่างๆนั้น จะมีอยู่เป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าทหารกบฏมินอองหลายทหารพม่านั้น จะมาเพิ่มกำลังพลรอทหารพม่ากระเลนตกถนนไปเลยนะครับทหารพม่าพร้อมด้วย BGF ถูกทหารกะเหรี่ยง KNU KNLA ขุดหลุมฝังด้วยระเบิดบนถนนแห่งหนึ่งในรัฐกะเหรี่ยงนี่ก็มีเหมือนกันนะครับในวันนี้ที่เมืองมินตัส ก็ บอกว่าอาหารเต็มอิ่ม อยู่แล้วนะครับไม่ว่าตอนนี้จะมีกินได้แค่นี้แต่เพื่ออนาคตข้างหน้า จะได้อยู่อิ่มและตรงเวลาพวกเขากำลังพยายามอยู่นะครับ GDF ที่เมืองฮาคารัฐขิน สามารถยึดโรงพักและตำรวจรวมทั้งผู้กำกับด้วยทั้งหมด 30 คนเอาไว้ได้ ตอนนี้จะทำอะไรดี KNU ขุดหลุมหลัก ไว้ข้างทางรอ BGF และพวกกบฏมินออนไลน์มา ถ้ามาถึงก็ต้องกระจายเลย ที่เมืองนานชิบุนรัฐกยาหรือ กระเด่งแดงสามารถยึดพื้นที่ได้2ที่ และควบคุมได้ทั้งภรรยารองผู้กำกับด้วย รวมทั้งหมด 9 คนนะครับ วันนี้ก็เกิดขึ้นอีกหลายแห่งนะครับ แล้วไปดูที่ย่างกุ้งเกียรติเมือง มีกองกำลังไม่ท่าผายได้ยิงกับพวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้นเสียชีวิตไป1รายบาดเจ็บ2ราย ที่เห็นเฉพาะว่าก่อนหน้านี้เห็นมีแต่การประท้วงแบบนินจาเขามาหาเรา ตอนนี้ใช้อาวุธประชันหน้ากันแล้วกลัวชาติไหนก็เลยวิ่งกันหนีนะครับ วันนี้ที่รัฐฉานตอนใต้ติดกับรัฐกยาที่เมืองแผ่คงและโมแป ได้มีการบุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจด้วยกลุ่ม PDF กลุ่มป้องกันตัวเองของประชาชน ได้พากันเข้าโจมตีและยึดมา ไล่ตอนไหว2 โมงกว่าๆนี้เองครับส่วนบาดเจ็บหรืออะไรอย่างใดไม่มีรายงานครับและที่มีกั้นฉนวนนั้นมีชุดทำการพยายามสั่งกำลังมาเสริมแต่ก็โดน PDF ลักเล่นงานกลางถนนครับ คาดว่ามีการเสียหายอยู่แต่ไม่มีรายงานครับ สถานการณ์ในพม่าล่าสุดถ้าเจ้าหน้าที่มารับใช้มินออนไลน์หรือทหารพม่านั้นที่เมือง ลีมอโช รัชยาถูกภายประชาธิปไตยนักสู้หัวใจเพชรล่าจับ มากขึ้นทุกวัน แต่ไม่ได้จับแล้วค่ะเหมือนทหารมินออนไลน์หรือทหารพม่าทำกับประชาชนนะครับประชาชนสู้ไม่ถอยล่าสุดมินออนไลน์แก้กฎหมายเพื่อตัวมันและเพื่ออยู่ยาวกฎหมายหมดเกษียณแก้ใหม่ไม่ให้มีเกษียณวางแผนอยู่ยาวแน่นอนถ้าไม่สู้ตอนนี้แล้วจะสู้ตอนไหนอย่าเชื่อใจใครทั้งนั้นนะครับระวังจะชื่นถ้าพลาดโอกาสเพราะเขาลักษณะเดียวกันนะครับ ที่ร่วมหัวกันอยู่ นะครับที่ประเทศติดกันอยู่นี้นะครับไม่ต้องเชื่อนะครับส่วนสงครามอิสราเอลกับบาเลสไตน์นั้นยุติไปเมื่อวันศุกร์โดยมีอียิปต์เป็นคนกลางช่วยเจรจากัน ส่วนไทยใหญ่กับไทยใหญ่และสายยา ยังไม่จบมีแต่ ชุมภัยจุงมือสายเลือดอื่น มาช่วยเพิ่มภัย ให้เผาปลานแผ่นดิน ฆ่าสายเลือด ตวนมากขึ้น นี่แหละครับการว่านการเมืองเกิดขึ้นทุกวัน ข่าววันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับขอยุติตรงนี้ก่อนขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆนะครับขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ